เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากวิดีโอไม่ต้อง CapCut Pro ก็ได้ค่ะทุกคน มาดูกันค่ะว่าพี่นรีจะทำการเปลี่ยนฉากยังไง ตอนแรกพี่นรีก็เลือกแบบ Pro เนี่ยแหละค่ะ แต่ดูไปดูมาเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยยังไม่จำเป็นต้อง Pro ก็ได้ ถ้าทุกคนยังไม่ใช้ประจำใช้แบบธรรมดาก่อนก็ได้ค่ะ ลองฝึกให้เราเป็นก่อนนะคะ ที่พี่นรีเลือกก็จะเป็นในการดึงออกเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็ซูมเหมือนกัน ซูมเข้าซูมออกแค่นั้นเอง แต่สิ่งสำคัญนะคะ ให้ไปเลือกตรงติดเทรนค่ะทุกคน ถ้าเราใช้ตรงติดเทรนคือมีคนใช้เยอะใช้บ่อย มันใช่คือคนใช้บ่อยไง คือมันใช่คือคนใช้บ่อย อ่ะ มาดูฉากต่อจากนี้นะคะ อันนี้ก็ดึงออก คือถ้าทุกคนอยากจะให้มันเหมือนกันทุกอันเลยในการเปลี่ยนฉาก ไม่อยากเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปเลือกปรับทั้งหมดนะคะ ในโปรแกรมก็จะใช้ในการปรับทั้งหมดทีเดียว ทุกช่องที่เรามีการตัดต่อ ทีนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ว่าไม่ต้องทำหลายรอบ แต่นี่ก็คือถ้าในส่วนของรูปภาพอะค่ะ พี่นรีบอกทริคนิดนึงนะคะ รูปภาพอะช็อตที่เราต้องการถ่ายรูปแบบช็อตติดๆกัน แบบโชว์ action ถ่ายรูปเป็น ช็อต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 อย่างเงี้ย เหมือนกดชัตเตอร์ค่ะ กดช็อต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 อย่างเงี้ย ให้จังหวะของรูปอะค่ะ ให้คุณเลือกแค่ประมาณ1ช่องพอ แล้วก็เลือกนะคะ เลือกการเปลี่ยนฉากเป็นการดึงนะคะ ดึงออก ดึงออกแบบไม่ใช่โปรเนี่ย รูปภาพมันจะซูมไป ถ้าเราเป็นรูปอันสุดท้ายที่เราต้องการให้คนอ่านรายละเอียดของ ที่เราต้องการแทรกขายของหรือ โฆษณาอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นช็อตสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราก็เลือกให้มันยาวๆไปเลยให้เขาได้อ่านเต็มๆ โอเคปะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ลองใช้บ่อยๆค่ะ แล้วทุกคนก็จะทำเป็นนะคะ ตรงไหนที่ต้องการให้พี่นรีสอนเพิ่ม บอกมาได้เลยจ้า